One Minute Miracle ห้า สี่ สาม สอง เริ่ม
สวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่อแพงจังนะคะ ตอนนี้อายุ สิบหก ปีก็หนูเป็นคนโกโก้เปิ่นๆนะคะ แล้วก็หนูมีความสามารถพิเศษก็คือร้องเพลงเต้นแรปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพากย์เสียงค่ะซึ่งวันนี้หนูจะมาพากย์เสียงให้ทุกคนดูกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ <laughs> เอ้ย เหม็นน่ะ เอ่อ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจเลยนะ เอ่อ ดีแลนซี่ ทำไมกลิ่นตัวเธอเหมือนกับปลาร้าเลยล่ะ พอทีอะเออเออแย่แล้ว โกรธจัด นั่นแหละที่ฉันเป็น กล้าดียังไง ดูสิดีแลนซี่ เธอเอามันโถมาด้วย เอ่อ ที่จริงมันคือกะหรี่ปั๊บน่ะ ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย และนี่เธอเป็นใคร แม่ค้าขายส้มตำเหรอ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ใช่ไหมพอเทีย อะไร เฮ้ย ให้ตายสิ โอ้ยสามวิ บ๊ายบายค่ะทุกคน
ลองมาดูตัวเองก่อนไหม